และในช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะครับมาเปิดใจนะคะกับนักร้องสาวอย่างรัชนกศรีโลพันธุ์ครับผมที่เพลงหนึ่งของเขานั่นคือเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝานั้นนะฮะก็ผ่านมา 17 ปีแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหม่นะฮะก็หยิบเพลงของเธอนั้นมาร้องกันได้รู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง ไปฟังจากปากเธอดีกว่าครับสำหรับเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝานะฮะที่ร้องว่าเขียนติดฝาห้องว่าต้องสู้ไหว ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอนะฮะบอกเลยว่าเป็นท่อนเพลงที่คุ้นหู และก็ได้ยินมาตลอดทุกช่วงเวลาจนถึงปัจจุบันครับซึ่งบอกเล่าอารมณ์ผ่านเสียงร้องจากนักร้องสาวใต้เสียงคุณภาพอย่างรัชนกศรีโลพันธ์ฮะกับเพลงนี้นั่นเองครับซึ่งเป็นเพลงที่แจ้งเกิดของเธอ แม้ว่าจะผ่านมา 17 ปีแล้วก็ตามฮะแต่ก็ยังคงซึ้งกินใจเรียกน้ำตาได้ทุกครั้งที่ฟังฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทเพลงให้กำลังใจกับคนพลัดถิ่นที่ต้องจากบ้านมาเพื่อตามความฝันนั่นเอง ซึ่งเพลงนี้เองนะฮะก็โดนใจนักร้องสายประกวดที่หยิบยกขึ้นมาร้องในการแข่งขันอยู่บ่อยครั้งครับด้วยทำนองและก็เนื้อเพลงฮะที่มีท่อนประหารหลายจุดเลยทีเดียวทำให้โชว์พลังเสียงได้ครับจนนักร้องประกวดนั้นพลาดไม่ได้ที่จะต้องนำมาร้องเพื่อคว้าชัยชนะกัน และแน่นอนว่าเป็นเพลงที่ติดหูยาวนานมาตลอด 17 ปีฮะโดยรัชนกนะครับเปิดเผยว่าต้องขอบคุณทุกคนที่ยังคงชื่นชอบในเพลงนี้กับเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝาผ่านมา 17 ปีแล้วก็ยังได้ยินน้องๆนั้นนำมาร้องประกวดกันอยู่เลย ดีใจมากที่ได้เป็นแบบอย่างให้กับน้องๆ และก็ได้เป็นกำลังใจให้กับคนไกลบ้านอีกหลายๆคนที่ตามสู้ความฝันนั่นเอง หลังจากนี้นั้นรัชนกจะมีผลงานอะไรอีกก็ต้องฝากติดตามกันด้วย และก็อย่าลืมไปฟังกับเพลงฝนตกในทะเล ฝากคำถามไว้กับดาวขอเจ็บครึ่งใจเป็นต้น เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งบทเพลงประกวดนะฮะที่เรานั้นได้ยินกันบ่อยๆครับผม แต่ตอนนี้นะฮะในส่วนของงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดนั้น ยังคงสามารถโหวตกันได้นะฮะจนถึงวันที่ 20 กันยายนนี้ครับผ่านทาง 4 แพลตฟอร์มหลักที่เห็นอยู่ทางด้านหน้าจอนี้นะฮะและก็ไปเจอกันได้ในวันที่ 27 กันยายนนี้นะฮะก่อนจากกันไปขอบคุณไปด้วยนะฮะกับแคบิวแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมครับและก็ซิต้าครีมแตงโมใช้ดีต้องซิต้าครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้บ๊ายบายก่อนครับ